อะไรของมันจะไปเลย
จะไปล่าซาซ่า อะไรคือซาซ่า
สวัสดีครับ test ทุกคน test
สวัสดีครับผม
ครับพี่ต้นครับ
ได้ยินได้ยิน
เช็คเช็คเปิดเป็นจอใหญ่ก่อน พี่ต้นลองฟังเสียงในไอ้นี่หน่อยสิครับ ออกไหม
ไลฟ์สดเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
กลับมาไลฟ์สดกันอีกหนึ่งครั้ง
ออกออกออก
เสียงพี่ต้นล่ะ
ออกอยู่ออกออก
โอเค
ไลฟ์สดก็ออก
ไปครับ สวัสดีสองคนดูด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Monster Hunter World <coughs> ล่าแย้ต้านโควิด สวัสดีสองสามคนใน YouTube มีดูอยู่คนหนึ่ง <laughs>
อ๋ออันนี้ ไลฟ์ ไลฟ์สดลง YouTube ใช่ป่ะ
ใช่ครับแล้วก็ เอาใช้โปรแกรมอะไรนะที่เขา stream เกมอ่ะ มา stream อีกที
OBS
ไม่ใช่ ของโทรศัพท์มือถืออะพี่
โทรศัพท์มือถือเหรอ
OM อะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋อ Omlet
นั่นแหละครับ สวัสดีนะครับสวัสดีตอนนี้ผม ดีเจอันนะครับกับดีเจพี่ต้นนะครับยา กุซ่า YPK แห่งเกาะภูเก็ตนะครับ เราอยู่ในปาร์ตี้กันกับเกม Monster Hunter World <coughs> Iceborne นะครับแล้วก็มีน้องไบร์ทอีกคนหนึ่งนะครับอัศวินเลิศอำไพนะครับตอนนี้ขี้แตกอยู่ในห้องน้ำนะครับ เราจะทำการล่าแย้กันนะครับ กับ Monster Hunter World Iceborne ดูก่อนว่าพี่ต้นทำอะไรอยู่ อ๋ออยู่ในเมืองนะครับ เพาะเห็ดแป๊บ โอเค ตัวของผมเองนะครับมีชื่อว่าปารินานะครับ ปารินาตอนนี้เวลของผมก็อยู่ที่69นะครับไฮ อะไรนะ Master Rank High Rank 129นะ โอเคนะครับเล่นค้อนวันนี้เราจะมาเล่นคุณค้อนแห่งลาจังนะครับ ก็ไปกัน สักหนึ่งตานะครับ ไปไหนดีพี่ต้น
เดี๋ยวนะแป๊บนึงกำลังทำชุดอยู่
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไป join quest ชาวบ้านเขาสักหนึ่งตานะครับ option ละกัน กิเลนไฟคิลินโอเคไป เล่นคิลินเลยครับวันนี้ คิลิน5ดาว ขออนุญาตเปลี่ยนชุดแป๊บ ปึ้ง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  ปึ๊บ hammer เชะ เชะโอเค กินข้าวแป๊บครับ ค้อนที่ผมถืออยู่นี้คือค้อน ของแพะทองคำนะครับ
อ้าว ไปแอบลอยมาตอนไหน
มันเป็น layer ครับผมหลอกชาวบ้านเขาว่าผมใส่ค้อนแพะแต่ที่จริงแล้วมันเป็น layer ครับ <laughs> ไปจ้ะ เคยลงไปหลอยกับเขา2 ทีแล้วก็ตายนะครับ ไป คิรินจะเป็นตัวอะไรที่ไวมากไม่รู้ผมจะสู้ได้หรือเปล่านะ ก็ต้องลองกันดูนะครับนี่ครับเห็นมันอยู่แล้ว แล้วก็ผมลืมเอาผ้าคลุมมาครับ ไม่เป็นไร โดนสดเลยแล้วกัน เฮ้ย ทุบทุบโอ้โห มันจะไวๆนิดหนึ่งนะครับคิริน เราจะขึ้นไปทุบหัวมันทุบหัวมัน ทุบหัวมันครับนี่ ทุบมันทุบมันปรินาทุบมันทำไมผมถึงใช้ตัวละครชื่อปรินานะเพราะว่าผมหลงรักในชื่อนี้มาก ฟ้าผ่าเปียงฟ้าผ่าเปียง พาเปียง พาเปียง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  มันหนีมันหนี ไปครับลูกพ่อ ปีชาลูกพ่อพาพ่อไปหาคิรินหน่อย ไปไปไป เม้นคุยกันได้นะฮะใครที่กำลังดูอยู่เม้นคุยกันได้นะครับผมดูอยู่นะจ๊ะนะจ๊ะ จะให้ต้องผมแก้ผ้า stream เกมไหม ตอนนี้กำลังเป็นที่ฮือฮามาก <laughs> นะแก้ผ้าแล้วก็นอนทำเป็นนอนเล่น stream เกมทุบหัวคิรินทุบหัวคิรินครับทุบไปแล้ว นะฮะนี่คือการทุบหัว ม้านิลมังกรของเรา ขึ้นไปเกาะแล้วทุบอีก ทุบมัน ทุบมันเป็นไงเป็นไง มันงงครับมันเมามันน้ำลายยืดเกาะหน้าไว้ เกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้อีกนิดเดียวแล้วก็ทุบ เอาให้หลับเอาให้หลับครับ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยจริงๆเที่ยวคิรินคิรินในบ้านเราก็จะเรียกกันว่ากิเลนนะฮะซึ่งเมื่อก่อนนี้จะอยู่แฝงขวดข้างขวดยาธาตุสี่ตากิเลนนะครับ แกไม่กินไม่รู้จักนะฮะ มีคนตายครับผมจะเป็นพระเอกผมต้องทำการช่วยโปรยเกลือ โปรยเกลืออีกหนึ่งที นี่โหเล่นได้ทั้งบูและบุญครับผม ทุบมัน เล่นค้อนมันจะช้าๆนิดหนึ่งครับมันจะไม่ทันใจวัยรุ่น ฟาดหัวฟาดหัวฟาดหัวแล้วก็ สวิงไปหนึ่งทีนะโอ้นางหายไปครับสุดยอดจริงๆเลยเราอาศัยลอยไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ สวิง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  แล้วก็สวิงหน้ามันไปอีกหนึ่งทีฮะโอ้โหสวยงามครับสวยงามมาก ปุ๊บแล้วก็เกาะหน้าครับปั๊บแล้วก็ขึ้นไปโอ้โหหงายท้องครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเริ่มกันใหม่ได้ จะมีสายฟ้าเปรี้ยงเพี้ยงมาเราก็หลบครับแล้วเราก็ สวิงไปสวิงสวิงวิ่งวิ่งว้าวครับโอ้โห เมาด้วยเมาฮะเมา พัดลมใครครับดังมาก ไอ้ใบแน่เลย ทุบหัวมันดิ ทุบ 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 หนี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 
เชี่ยนี่มันให้ทำอะไรวะเนี่ยหัน5 ทีกูจะฆ่ามันได้ไหมเนี่ย
หันใคร มึงจะหันใคร15 นาที
หัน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  โลแรง
โอ้ย3 นาทีก็เสร็จ
โย่ดีครับไอ้
ครับพี่ต้น
น้องไบร์ทเรามาแล้วนะครับตอนนี้
นี่อากาศร้อนมากเลย
ร้อนครับ
วันนี้ฝนตกไม่ออกไปวิ่งรถ
ฝนตกฮะฝนตก ภูเก็ตฝนตกนะครับ ส่วนที่พิษณุโลกก็
ร้อนตับแตก
อากาศร้อนนะครับ ส่วนที่สัตหีบของผม ก็ร้อนเหมือนกันครับ ผมจะทำท่าใหม่ให้ดูนะฮะกิ้งลงไปแล้วก็ตีฟาดฟาดโอ้โหไม่โดนสัตว์ว่าว
มีคนดูด้วยเหรอวะ
ไม่มีกูก็พูดของกูไปเรื่อยเปื่อย ว้าว นี่
ดูอยู่เปิดดูอยู่ใน
จะได้ว่าไบร์ทไม่ได้มาลงกิเลน5 ดาวกับกู
จะทำอะไร5 ดาวไม่ได้ต้องการของมาเลยตอนนี้
ไม่ไงมันเป็น option ไง
มาแล้วไป
วาบ ปึ้งปึ้งขี่แล้วฮะขี่กิเลนครับตอนนี้เราจับน้านิมังกรได้แล้วเราก็จะทำการขี่หน้ามันขี่หน้ามันให้เพื่อนเราตีมันนะครับโอ้ ทิมบ้างอะไรบ้างมันจะกระแทกผมแล้วมันจะกระแทกผมแล้วมันจะกระแทกมันจะกระแทกผม ปึ้งกระเด็นออกมาเอาเชือกจับกลับไปปึ้งเป็นไง ทิมมันทิมมันทิมมัน ทิมมันทิมมัน ทิมมันครับ ทิมมันทิมมันทิมมันให้มันล่วงลงมาให้มันล่วงลงมา มันดิ้นมันดิ้น มันบอกว่ามีเห็บหมามาเกาะตัวมันเอ้ย เอ้ยเอ้ย
เปิดชาชา
โอ้โห
ชาร่า
โอ้โห
ชาร่าต้องไปเก็บชาร่า
ชาลาคืออะไรครับชาลาเทศชาลาเนี่ยเหรอ
ตัวสุดท้าย
<laughs> สรุปว่าซาฟิยังไงวะเนี่ย รอกิจกรรมเหรอ
เปิด quest มันเปิด quest กิจกรรมเปิดวันนี้ไม่ใช่เหรอ
เหรอ
เปิดถึงวันที่ 29 นะ22หรือ29ปะ2
ลงไม่เห็นมีใครลงเลย
อาทิตย์อะ
เพราะว่าไอ้แพะทองมันถอดออกแล้วเนี่ย
ใช่
บอกอีก2 อาทิตย์เจอกันใหม่
ก็อันนี้จบชาจบอันนี้ซาฟีเสร็จ ซาฟีแล้วก็ไปแค่ทองต่อ
เออ
แล้วก็สลับกัน
เราก็พอดีแหละ
ทองซื้อไม่ถนนแล้วก็ไป
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหดอกนี้ คอมโบครับ กิเลนก็กิเลนเถอะคว้ากิเลนก็กิเลนเถอะมานี่ มานี่มานี่เอาให้เข่าหักเดี๋ยวมึงเจอลาจัน
ร้อนป่ะ
ร้อนดิไปไม่เปิดแอร์ล่ะ พี่ไม่เปิดหรอกพี่เดี๋ยวเมียว่า
แต่จริงๆก็เล่นเราอยู่ในห้องไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ไปไลฟ์สดอยู่ ใจเย็นสิ ไอ้สอง ครับไปไป ปั๊บ นี่ครับปรินาฮะนมใหญ่ไหมครับนี่
โอ้สัตว์
จะเรียกปรีชามารับ driver ครับอันนี้คือไรเดอร์ของผมเอง ไปครับ มันไปไหน มันต้องขึ้นไปนอนแน่เลย ทำให้ไรเดอร์ผมงงนะฮะ โอ้ยเกือบตายเกือบตาย เอาผิดล้น โอ้ยสวยงาม ทุบ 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 อุ้ยสองดอกสองคอมโบมานี่มานี่มานี่โอ้โหยกคอนยกช้าไปหน่อย ทุบอีกทุบ ทุบ ทุบ สะใจชิบหายวางระเบิดระวังระเบิดผมจะวางระเบิดใส่มันผมจะวางระเบิดใส่มันเดี๋ยวนะกินยาแป๊บโอ้โหผมจะตาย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  ผมเมาด้วยผมเมาผมคงจะตายแล้วฮะผมคงจะตายให้ท่านผู้ชมดูนะครับกินยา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  หาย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  จะเอ้ยนั่งรู้ โอ้ตาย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  ทำไมต้องมาที่แคบๆตรงนี้กันด้วยวะ
อ้าว ขาดซะแล้วอะไรวะตายแล้ว
โอ้ยเมาอีก
จบยังอ่ะ
โอ้ยชักอีกอะไรของกูเนี่ย โดนแล้วกูตาย ห่วย
พี่ลง5 ดาวพี่ยังลงโวยวายขนาดนี้
โอ้ แม่ง ตายด้วย
5 ดาวนี้ master rank หรือ high rank เนี่ย
มันจะแรงดิ ตายอ่ะ เล่นอะไรกันก็ไม่รู้อายเขาไหมเนี่ยถ่ายทอดสดด้วยเนี่ย โอ้
ตายแล้วอะไรวะ ไม่ถึง15 นาที แค่ต้องการของแค่ชิ้นเดียว
ไปต่อครับ วิธีลูกผู้ชายมันต้องมีเจ็บมีตายกันบ้าง โอเค ตอนนี้มันขึ้นไปหลบไปนอนอยู่ข้างบนแล้วนะฮะเรากำลังจะตามไปนะครับ ชึบ เนี่ยตรงเนี้ยที่ผมตายฮะเมื่อกี้
ได้มาอันเดียว แอร์ก็ไม่เย็น
มึงทำกูตายโอ้ยมึงทำกูตาย กูแขนมึงกูจะทุบมึงหมู เหมือนหมูแผ่น หมูแผ่นนครสวรรค์ หมูแผ่นนครสวรรค์ทุบไปเลยเออ ดีดดิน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  ดีดดินเหรอ
มันจะเล่นดับคู่
อู้ หูสะใจกูเนี่ยโดน
กูต้องเล่นผ้า
ลง arena เหรอ
ฮะ
ลง arena เหรอนี่ทำไมกูเมาบ่อยอย่างวะ
เปล่า
เครียดว่ะ
ครับของเล่นก่อน แรห้านี่มันไฮแรง โลแรงเหมือนเดิมนี่หว่า ถ้าไฮแรงมันจะชัด
ทุบมันดิ แม่ง ทำพวกกูตาย เยี่ยม
โหขาดของเยอะเลยว่ะ
ทุบ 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 ทุบแม่งเลย
เราขาดชาติความล่าแล้ว
เฮ้ย คนกำลังรับมีด
ไม่มีอะไรทำแล้วหาข้าวดาบเล่น
เมื่อไหร่มึงจะตายวะเนี่ยกระโหลกขึ้นแล้วเนี่ย
เสียงพัดลมดัง
เยี่ยม ตายซะเถอะมึงตายซะเถอะมึงตายซะเถอะมึง โอ้ยถ้ามึงตายมึงก็เลี้ยงไม่โตแล้ว จบการถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ <laughs>
โอ้นี่ติดสองธาตุเลยนะว่ะธาตุธาตุพิษธาตุไฟ นี่น่าเล่นว่ะ ครับได้เลยนี่ว่ะ เอามา ต้องลงมาเล่นลงนี่เลย น่าเล่นน่าเล่นน่าเล่น
ใบพัดลมดังมาก